สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่อง Cameco Corporation หรือ CCJ นะคะ ถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญในวงการพลังงานนิวเคลียร์โลกเลย เรามีข้อมูลหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งรายงานวิเคราะห์บริษัท ตัวเลขการเงินล่าสุด Q1 ปี 2025 แล้วก็บทวิเคราะห์ภาพรวมตลาดด้วย
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดข้อมูลสำคัญสำคัญ ให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลย ว่า Cameco คือใครทำอะไรอยู่ แล้วแนวโน้มเป็นยังไง โดยเฉพาะในยุคที่พลังงานนิวเคลียร์กำลังกลับมาคึกคักแบบนี้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มที่ภาพรวมธุรกิจก่อนเลย Cameco เขาทำอะไรเป็นหลักคะ
หลักๆ เลย Cameco เป็นผู้จัดหาเชื้อเพลิงยูเรเนียมครับ แบบครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่หาแร่ทำเหมือง แปรสภาพ จนผลิตออกมาเป็นเชื้อเพลิงนิวเคลียร์
โอ้โห ครบวงจรจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้น คือเขาขยายไปทำพวกบริการด้านนิวเคลียร์ด้วย
อ๋อ ผ่าน Westinghouse ที่เข้าไปถือหุ้นเกือบครึ่งนั่นน่ะคะ
ถูกต้องครับ ถืออยู่ 49%ใน Westinghouse Electric Company ซึ่งเจ้านี้เขาก็เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี และก็บริการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อยู่แล้ว
การเป็นผู้เล่นครบวงจรแบบนี้ น่าจะเป็นจุดแข็งสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ความครบวงจรหรือ vertically integrated เนี่ย มันช่วยให้เขาคุม supply chain ได้ดีกว่า ลดความเสี่ยงไปได้เยอะ
แล้วการจับมือกับ Westinghouse นี่มันมีความหมายมากกว่าแค่ขยายธุรกิจหรือเปล่าคะ
มีแน่นอนครับ การเข้าถือหุ้นใหญ่ใน Westinghouse เนี่ย มันไม่ใช่แค่การต่อจิ๊กซอว์ให้ครบนะ แต่มันเหมือนการวางเดิมพันครั้งใหญ่เลย ว่าอนาคตของนิวเคลียร์ไม่ได้มีแค่การขุดยูเรเนียมขาย แต่อยู่ที่เทคโนโลยี การบริการ โดยเฉพาะพวกโรงไฟฟ้าขนาดเล็กหรือ SMRs ที่ Westinghouse เขาเก่ง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมองไปที่อนาคตเลย
ครับ ซึ่งตรงนี้ก็มาตอบโจทย์เรื่องความต้องการพลังงานคาร์บอนต่ำที่มั่นคงทั่วโลกด้วย
เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วผลประกอบการล่าสุดล่ะคะ Q1B 2025 ที่เพิ่งออกมาเป็นไงบ้างคะ ได้ยินว่าตัวเลขดีทีเดียว
ใช่ครับ ตัวเลข Q1 2025 นี่ ถือว่าน่าประทับใจเลย รายได้โตขึ้น 24.5%เมื่อเทียบกับปีก่อน กำไรขั้นต้นก็โต 44.5%ตัว EBITDA ที่ใช้วัดกระแสเงินสดหลักๆ เนี่ย โตขึ้นถึง 67%เลยนะครับ
โห เยอะมากเลยนะคะ
ครับ แล้วที่สำคัญคือพลิกจากขาดทุนปีก่อนมาเป็นกำไรสุทธิได้เกือบ 70 ล้านดอลลาร์แคนาดา
ว้าว เป็นสัญญาณที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ
ชัดเจนเลยครับ ว่ากลยุทธ์มาถูกทาง แล้วตลาดก็เริ่มฟื้นตัวจริง
แล้วแนวโน้มหลังจากนี้ล่ะคะ ภาพรวมทางด้านการเงินอื่น ๆ มีอะไรน่าสนใจอีกไหม
ๆ ก็มีการคาดการณ์ว่ารายได้จะยังโตต่อเนื่อง เฉลี่ยปีละ 6%กว่าๆส่วนกำไรอาจจะโตแรงถึงปีละ 27.5%ในอีก 3 ปีข้างหน้า
โตเยอะมากเลยนะคะกำไร
ครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากสัญญาระยะยาวที่มีกับลูกค้า คือมีสัญญาอยู่แล้วกว่า 200 ล้านปอนด์ยาวไปถึงปี 2040 เลย
โอ้โห อันนี้สร้างความมั่นคงมาก ๆ เลยนะ
ใช่ครับ แม้แต่ Westinghouse ที่ยังคาดว่าจะขาดทุนนิดหน่อยในปีนี้ ก็เริ่มมีสัญญาณบวกแล้วอ้อแล้วก็ต้นปีเขาเพิ่งจ่ายคืนเงินกู้ระยะยาวไป 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยทำให้งบดุลแข็งแรงขึ้นไปอีก
พอเห็นภาพธุรกิจกับตัวเลขแล้ว ก็น่าสนใจว่าจริง ๆ แล้ว Cameco มีจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาสหรือความท้าทายอะไรบ้าง ลองมาวิเคราะห์ SWOT กันหน่อยไหมคะ
ได้เลยครับ จุดแข็งที่ชัดๆเลยก็คือ โมเดลธุรกิจครบวงจรนี่แหละ แล้วก็มีแหล่งแร่ยูเรเนียมคุณภาพสูงมากๆ ที่อาทาบาสกาเบซินในแคนาดา สัญญาระยะยาวก็ช่วยได้เยอะ พันธมิตรอย่าง Westinghouse แล้วก็งบดุลที่แข็งแรง อันนี้คือจุดแข็งหลักๆ
แล้วจุดอ่อนล่ะคะ มีอะไรที่น่ากังวลบ้างไหม
ก็มีครับ หลักๆ คือธุรกิจอย่างพึ่งพาราคายูเรเนียม ซึ่งมันผันผวนได้ แล้วการลงทุนพัฒนาเหมืองใหม่ๆ เนี่ย มันใช้เงินเยอะมากครับ อีกเรื่องก็คือ ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ อย่างเหมืองอินคายที่ไปร่วมทุนในคาซัคสถาน ก็ต้องจับตาดู
เรื่องราคายูเรเนียมนี่ ก็เหมือนดาบสองคมนะคะ ถ้าขึ้นก็ดีไป ถ้าลงก็อาจจะเหนื่อยหน่อย
ใช่เลยครับ ซึ่งก็นำไปสู่เรื่องโอกาสและความท้าทาย โอกาสทองตอนนี้คือ ความต้องการพลังงานนิวเคลียร์ทั่วโลก มันเพิ่มขึ้นเยอะมากจากเป้าหมาย Net Zero หรือพลังงานสำหรับพวก AI กับ Data Center ที่ใช้ไฟมหาศาล
ใช่ค่ะ กระแสกำลังมาแรงเลย
ครับ แล้วก็มีการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆ รวมถึง SMRs ที่คุยกันไปตอนต้น ส่วนภัยคุกคามก็มีเรื่องกฎระเบียบที่อาจจะเปลี่ยน การแข่งขันจากบริษัทที่รัฐหนุนหลังอย่างคาซาทอมพรอมของคาซัคหรือโรซาทอมของรัสเซีย พวกนี้เขาใหญ่จริง
แล้วก็ความไม่แน่นอนของ supply chain โดยเฉพาะเรื่องการแบนยูเรเนียมรัสเซีย อันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
และถ้าเทียบกับคู่แข่งรายใหญ่อย่างคาซาทอมพรอมหรือโอราโนของฝรั่งเศส ตอนนี้ Cameco ยืนอยู่ตรงไหนในตลาดโลกคะ
ถ้าวัดตามมูลค่าตลาดหรือ Market Cap เนี่ย Cameco ถือเป็นบริษัทมหาชนด้านยูเรเนียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
อ๋อ ใหญ่สุดในแง่มูลค่า
ใช่ครับ แต่ถ้าดูตามปริมาณการผลิตจริง ๆ จะเป็นอันดับ 4 ของโลก มีส่วนแบ่งตลาดประมาณ 15%ตามหลังคาซาทอมพรอมที่เป็นเบอร์หนึ่ง อันนั้นเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ แล้วก็โอราโนของฝรั่งเศสกับโรซาทอมของรัสเซีย
จุดต่างสำคัญก็คงเป็นเรื่องความเป็นบริษัทมหาชนกับการมี Westinghouse นี่แหละนะคะ
ชัดเจนเลยครับ อันนี้คือจุดที่ทำให้ Cameco แตกต่าง
แล้วมุมมองของผู้บริหารอย่าง CEO ทิม กิตโซเขามองสถานการณ์กับอนาคตยังไงบ้างคะ
CEO เขาค่อนข้างมั่นใจนะครับ มองว่าเทรนด์ตลาดนิวเคลียร์เป็นบวกมาก ๆ เขาเน้นเรื่องการเติบโตอย่างมีวินัย คือโตแบบระมัดระวัง แล้วก็จะใช้ประโยชน์เต็มที่จากโมเดลธุรกิจครบวงจรกับพันธมิตรอย่าง Westinghouse เพื่อคว้าโอกาสในยุคฟื้นฟูพลังงานนิวเคลียร์นี่แหละครับ
มองไปข้างหน้าอีกสัก 3-5 ปี ภาพการเติบโตของ Cameco จะมาจากไหนเป็นหลักคะ
ปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆ ก็น่าจะมาจากราคายูเรเนียมที่คาดว่าจะยังดีอยู่ การสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆทั่วโลก แล้วก็การนำ SMRs มาใช้จริงในเชิงพาณิชย์ อันนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เลย
แล้วก็ธุรกิจบริการผ่าน Westinghouse ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้ Cameco เองก็มีแผนจะขยายกำลังการผลิตที่เหมืองสำคัญๆ อย่าง Cigar Lake กับ McArthur River แล้วด้วยขนาดและสถานะการเงินที่ดี ก็อาจจะมีบทบาทในการควบรวมกิจการในอุตสาหกรรมได้เหมือนกันครับ
ปัจจัยมหภาคอย่างความต้องการพลังงานสะอาดกับความมั่นคงทางพลังงานดูจะเป็นลมใต้ปีกสำคัญเลยนะคะ
สำคัญมากครับ ขณะเดียวกันเรื่องความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับรัสเซียเนี่ย มันก็กำลังเข้ามาจัดระเบียบ supply chain ยูเรเนียมโลกใหม่ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นโอกาสให้ผู้เล่นฝั่งตะวันตกอย่าง Cameco ได้เปรียบมากขึ้นได้ด้วยนะครับ
สรุปได้ว่า Cameco มีพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะคะ อยู่ในจุดที่ดีที่จะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของพลังงานนิวเคลียร์ การมี Westinghouse เข้ามาเสริมทัพก็เปิดโอกาสใหม่ๆ แต่ก็ยังมีความท้าทายเรื่องราคาผันผวน กับปัจจัยการเมืองระหว่างประเทศอยู่
ถูกต้องครับ สรุปได้ดีเลยครับ ทีนี้ถ้าถามว่ามีอะไรน่าติดตามเร็วๆนี้ ก็คงเป็นการประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ แล้วก็จะมีงานประชุมใหญ่ World Nuclear Symposium ในเดือนกันยายน
ค่ะ ต้องติดตามนโยบายต่างๆ ด้วยนะคะ อย่างเรื่องแบนยูเรเนียมรัสเซีย หรือการตัดสินใจลงทุนขยายเหมืองของเขาเอง
ใช่เลยครับ พวกนี้มีผลกระทบโดยตรงเลย สุดท้ายนี้มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดนะครับ คือในขณะที่โลกกำลังหันมาพึ่งพานิวเคลียร์มากขึ้นเนี่ย Cameco จะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันระยะยาวเหนือคู่แข่งรายใหญ่ ๆ ที่มีรัฐบาลหนุนหลังเต็มที่ อย่างคาซาตอมพรอม หรือโรซาตอมได้ยังไง แล้วเขาจะบริหารความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มันซับซ้อนมากๆเนี่ย เพื่อให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปได้ยังไง อันนี้น่าติดตามครับ
เป็นคำถามที่น่าขบคิดจริง ๆ ค่ะ ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะ